จากจุดเดินทางนะครับ มุ่งหน้าสู่ท่าเรือ Laem-Prathap เนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาที เราก็จะได้เห็นนะครับท่าเรือที่มีเรือหาปลาลำเล็กของชาวบ้านเนี่ยจอดเรียงรายกันอยู่ งานหลักคือการออกไปหาปลาครับ ส่วนงานรองหรืออาชีพเสริมของคนที่นี่ก็คือ รับจ้างพานักท่องเที่ยวเนี่ยออกไปชมความสวยงามของท้องทะเลใต้ ภาพของท้องทะเลใต้ที่ล้อมไปด้วยเกาะเล็กเกาะใหญ่ รวมถึงชายหาดนะครับที่ยังบริสุทธิ์จากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทำให้ความงามตรงหน้าผมนะครับบวกไปอีก 2 เท่าเลย แล้วก็ผมจะขอบวกให้อีก 10 เท่านะครับ ถ้าสิ่งที่พวกเราตั้งใจมาดูเนี่ยเกิดขึ้นให้เห็นกับตาจริง ๆ นั่นก็คือโลมาสีชมพูครับ โลมาสีชมพูนะครับเป็นปลาที่ชาวบ้านและก็ชาวประมงในละแวก Laem-Prathap แห่งนี้เนี่ยเห็นกันจนชินตาครับ บางคนนะครับบอกว่าเห็นมาตั้งแต่เด็ก และสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ผู้เสาะแสวงหาธรรมชาติอย่างผมเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นที่จะได้เห็นฝูงปลาโลมาสีชมพู เพราะกว่าปลาโลมาสีเทาจะกลายมาเป็นปลาโลมาสีชมพูนะครับต้องใช้เวลากว่า 40-50 ปี หมายความว่าพวกโลมานั้นน่ะอยู่มาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะท่านผู้ชม
โอ้
เอามามา
วันนี้มา
มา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  มามามา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มา มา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 
ฮัลโหล
มามา มา
ก็ใช้เวลาเห็นความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าโลมาสีชมพูเนี่ยแค่แป๊บเดียวนะครับ ขอย้ำว่าแป๊บเดียวเท่านั้น มันก็จากเราไป พี่คนเรือบอกว่านะครับ ถ้าคลื่นแรงลมแรงเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยขึ้นมา ซึ่งก็ต้องเสียดายนะครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกมันก็จะมาใหม่ กิจวัตรเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อรอทำในสิ่งเดิม นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าคุณลองสังเกตดูรอบตัวคุณแล้วอนุรักษ์และพัฒนาให้มันมีคุณค่า แล้วคุณค่าก็จะมาสู่พื้นที่ของคุณครับ
โลมาเป็นสัตว์ที่ว่ามันฉลาดมันจำเสียงเครื่องเรือชาวประมงที่เคยอยู่กับมัน
มีให้เห็นมีให้ชมตลอดทั้งปีนะครับหรือว่าเขามาเป็นฤดู
ตลอดทั้ง ไม่ตลอดทั้งปียกเว้นมีมรสุมทาง
ครับ
กรมอุตุประกาศว่าวันนี้มีมรสุม
ครับ
มันชอบน้ำใสๆน้ำเงียบๆค่ะ
ครับ เวลาที่ดีที่สุด แน่นอนเมื่อกี้ตอนแรกๆเรามาถึงตั้งแต่ตี
ก็
5 6 โมงเช้าแต่ว่าตรงนั้นอาจจะเช้าไป
อาจจะเช้าไป
ครับ
ก็คงจะแดดขึ้นนิดๆนึงประมาณ
7-8 โมง
7 โมงเช้า8 โมงเช้า
7-8 โมง งาม
ค่ะ
อ่าวนี้มีชื่อเรียกว่า
ก็เรียกว่าหลักซอค่ะ
หลักซอ
ค่ะ
มีความหมายไหมครับพี่
มันก็มีความหมายว่ามันจะเป็นอ่าวลึกมันเป็นคล้ายๆซอเข้าไปลึกๆค่ะ
ครับผมฮะ จุดท่องเที่ยวไฮไลท์
ก็คือหินพับผ้าค่ะ
ครับอยู่ตรงไหนครับ
นี่แหละค่ะที่มันสวยเป็นชั้นเป็นชั้น
พับผ้า
หิน ค่ะ
เหมือนผ้าที่
เหมือนผ้าที่พับเป็นชั้นเป็นชั้นเขาเรียกว่าหินพับผ้า
สังเกตดูดีๆนะท่านผู้ชมครับไม่ต้องสังเกตดีๆครับเห็นชัดเลย นี่ครับเป็นชั้นๆปึ๊บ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 เหมือนผ้าที
ที่พับไว้
พับไว้
เขาหินพับผ้านะครับ ก็มีชั้นหินดาดและก็หินอัคนีที่ซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆนะครับ หรือคล้ายๆกับขนำชั้นยาวเหยียด หินพับผ้าแห่งนี้นะครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมานานกว่า 265 ล้านปีแล้วครับ ซึ่งแนวหินพับผ้านั้นก็มีลักษณะเป็นแนวหินผาที่แข็งแกร่งนะครับ วางชั้นหินสลับทับซ้อนกันไปมา เหมือนกับผ้าที่ถูกพับซ้อนกันเป็นชั้นๆทั้งแนวเขา นับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยทีเดียวนะครับและยิ่งสำคัญไปอีกกว่านั้นเมื่อรู้ว่าบนโลกนี้มีลักษณะนี้แค่2แห่งเท่านั้น ก็คือที่นิวซีแลนด์และก็ที่นี่ที่ประเทศไทยครับ
เกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่ครับพี่
ค่ะ
วิถีชีวิตแล้วก็สภาพแวดล้อมนี่มันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
สภาพแวดล้อม เปลี่ยนไปมากจากที่เราชาวประมงสมัยก่อนหากินง่าย
ครับ
นะพอมาบัดนี้ก็ หากินได้ไม่เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนแต่เรามาเป็นอาชีพเสริมจากการท่องเที่ยว
ดีครับถ้าเกิดดูแลเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
สภาพแวดล้อมไม่ดีมีปลาเยอะ
ค่ะ
พี่ก็หาปลาได้
ได้
โลมาก็มีปลากิน
มีปลากิน
นักท่องเที่ยวก็มาดู
มาดูมีรายได้
ไม่ได้มีแค่โลมาอย่างเดียวพี่ ยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีก
ค่ะ ค่ะมีบ่อน้ำจืด
พี่ บ่อน้ำจืดกลางทะเลบนเกาะนี้
กลางบนเกาะนี้มันกลางทะเลเลย
อยู่ตรงไหนครับพี่ครับ
ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
ไหนครับ
ข้างล่าง
ข้างล่างลงไปอีกใช่ไหมครับ
สุดๆไปเลย
ครับผม
ค่ะ
ลงไปสุดๆจะมีบ่อน้ำจืดผุดออกมา เราต้องลุยน้ำมาอย่างนี้เลยครับพี่
ค่ะตอนนี้น้ำกำลังท่วมบ่อ
ครับ
ต้องลุยไปดูของจริงว่ามีบ่อจริงไหม
ฮะ ตรงนี้ครับพี่
ค่ะ
อ๋อจะมีน้ำจืดผุดเข้ามา
ผุดขึ้นมาข้างใต้พอน้ำทะเลลดน้ำจืดก็ขึ้นมา
ครับผม อืม
ก็มีเรื่องเล่าความเชื่อว่าสมัยก่อนหลวงปู่ทวดเขาเดินทางทะเล
อืม ครับ
เลยลูกเรือเขาไม่มีน้ำจะมารับประทาน
ครับผม
เลยแกก็ลงแวะที่เกาะ
ครับ
แล้วมาเหยียบที่บนพื้นดินตรงนี้
ครับ
แล้วน้ำทะเลมันเลยจืด
อืม
เอาน้ำนี้ไปให้ลูกเรือเขากิน
อืม
ทาน นี่แหละความเชื่อของชาวบ้าน
ครับผม ครับ
ว่าเป็นเท้าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
ครับ
ในจุดตรงนี้
แต่จริงๆแล้วพอน้ำมันลดเนี่ย
ก็น้ำจืดมันก็หนุนดันขึ้นมา
หนุนขึ้นมาแล้วมันจะเป็นเหมือนรอยเท้าเลยครับ
เป็นรอยเท้า
ครับผม
มันเป็นรอยเท้าน้ำก็ไหลออกมาตาน้ำไหลออกมาออกทะเลไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่มีวันหมด ขึ้นอีก
มันลึกไหมครับพี่
เอามือ
โห
ล้วงไปล้วงเข้าไป
อ๋อนี่เป็น
หินปากบ่อปากบ่อจับไว้ปากบ่อ
ปากบ่ อนะฮะกว้างเหมือนกันนะ
ปากบ่อ
แต่ก่อนชาวบ้านมาก็เอา ถังกระมังลงไป
เอาขันเล็กๆตักใส่ปี๊บ
ครับ ใส่ปี๊บโป๊ะแล้วเอาขึ้นเรือแล้วกลับไปใช้ที่บ้าน
ค่ะค่ะ
พี่เคยไหม
ก็สมัยแม่เขามาเอา
เหรอครับ
ค่ะสมัยพี่ก็มีโอ่งใหญ่แล้ว
ทุกวันนี้นะครับพี่ๆชาวประมงที่ออกหาปลานะครับบอกว่าบางทีถ้าเกิดน้ำหมดเวลาออกหาปลา ก็มักจะแวะมาเอาน้ำที่บ่อนี้แหละครับไว้ใช้ดื่มกินกัน หรือว่าถ้าบางทีนะครับเกิดคลื่นลมก็จะมาหลบที่เกาะหลวงปู่ทวดแห่งนี้แหละครับและนอกจากบ่อน้ำจืดแล้วนะครับด้านบนของเกาะนี้เนี่ยยังมีทางเดินขึ้นไปนะครับสักการะรูปจำลองหลวงปู่ทวดที่สร้างขึ้นจากหินอ่อนที่คนในอำเภอขนอมนะครับได้ร่วมใจสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงหลวงปู่ทวดและก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มากราบไหว้ขอพรพร้อมกับชมวิวทะเลขนอมมุมสูง นับว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์อันแปลกตาของธรรมชาติแห่งนี้แหละครับ
Paradise, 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 paradise.